สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่คาเฟ่เชียงใหม่ Marcnx นะคะ เป็นมุมยอดฮิตของคาเฟ่ที่นี่เลย แล้วก็เหมือนอยู่ที่ต่างประเทศ ร้านดีมาก มุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ มี photo booth แล้วเราก็แนบรูปให้มุมนิยม ค่ะ มาดูภายในร้านนะคะ เหมือนอยู่ในนาซาอวกาศนอกโลกค่ะ มุมถ่ายรูปเพียบเลย แล้วก็มีบาร์สำหรับน้ำดูเหมือนเวทมนต์นะคะ มุมดีมากค่ะ เป็นคาเฟ่ที่ดูเปิดโลกมาก แล้วก็ไม่ค่อยซ้ำใครนะคะ เหมาะแก่การพากันมา
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่ Marcnx นะคะ น่ากินมาก อันนี้เป็นแบบ mix berry โซดาบรรยากาศร้าน
ส่วนอันนี้
อันนี้อะไรวะโฮจิชาโฮจิชาคั่วเข้มเปล่าวะสีมันเข้มมาก
อะไรนะโฮชิชาอ่า
ภายในร้านนะคะ เขาจะแต่งเป็นเหมือนอยู่ในยานอวกาศค่ะ แล้วก็เปิดเพลงเพราะมาก น้ำดื่มอร่อยมากค่ะ
อ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าให้คนก่อน กดลงไปเลยได้ไหมสดชื่นโคตรเวอร์ดี ขโมยกินได้ไหม
อ่ะเปิดชิมไปก่อนเลย
อันนี้อะไรโฮจิชา
อืม
หวานน้อยปะ
หวานน้อย
นัวมาก หอมกลิ่นหอมมากเลย เยี่ยม
มาค่ะ เรามาร้านที่2นะคะ ชื่อร้านว่า Fleurcafeandeatery ค่ะ ร้านเนี่ยอยู่เลยอำเภอแม่ริมไปนะคะ ในตัวร้านเนี่ยธรรมชาติมาก แล้วก็แบ่งเป็นโซนอาหาร restaurant แล้วก็โซนคาเฟ่ค่ะ ดอกไม้สวยมาก
ที่นี่ดอกไม้สวยมากค่ะ บรรยากาศดีมากชอบสีแบบนี้ สวยมาก
คาเฟ่นี้นะคะ สายกุหลาบไม่ควรพลาดอย่างยิ่งค่ะ ที่สุด the best
อันนี้ดอกจริงปะจริง สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ
ที่นี่นะคะเราก็
เหมือนอยู่ในนวนิยายเลย
ให้ความรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในเทพนิยายเลยค่ะ เป็นสวนดอกไม้สวนกุหลาบ ใครชอบกุหลาบนี่ต้องมาที่นี่เลยนะคะ กุหลาบสวยมาก แล้วก็ตกแต่งแบบเหมือนอยู่ในเทพนิยาย คิดว่าเหมือนตัวเองเป็นเจ้าหญิงเดินอยู่ในดอกไม้ อยู่ในทุ่งดอกไม้ที่แสนสวยค่ะ รอเจ้าชายมาหา ส่วนมุมนี้นะคะก็เป็นสวนนะคะสวนเขียวมากแล้วก็เหมาะเหมือนอยู่ต่างประเทศอะค่ะแบบเหมือนอยู่ยุโรปอังกฤษอะไรอย่างงี้ costume ก็จะเป็นสีขาวๆคือตัดกับสีหญ้าสวยมากค่ะ อันนี้ก็คือภายในร้านนะคะ มุมยอดนิยมเลยค่ะมุมกรอบรูปแล้วก็ข้างหลังเป็นวิวทิวต้นไม้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในรอบๆตัวคาเฟ่นะคะมีลำธารน้ำตกต้นไม้เยอะมากแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากอันนี้มุมแบบเจ้าหญิงเลยค่ะตึ๊กๆอันนี้แอบ แทรกรูป ของเรานะคะที่ถ่ายออกมา สวยมากจริงๆค่ะมากันนะคะทุกคน
ถัดมานะคะคาเฟ่ที่นี่ก็คืออยู่ที่แม่กำปองอำเภอแม่ออนค่ะขับรถมาออกมานอกตัวเมืองนะคะร้านระเบียงวิวแม่กำปองนะคะที่นี่วิวดีมากแต่ทางขึ้นโหดมากก็ขึ้นรถชาวบ้านมาได้นะคะมาอุดหนุนร้านเขาเยอะๆนะคะ
สวัสดีเจ้าที่นี่แม่กำปอง ดูวิวเจ้า สวัสดีเจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณเต๋อ
อยู่ร้านระเบียงวิวแม่กำปอง
ทางขึ้นเป็นไง
ก็ ชันดีจนขี้เกียจขับรถเพราะรถจอแจมากวันนี้ ก็เลยจอดรถไว้ข้างล่างนั่งรถสองแถวขึ้นมา 20 บาท
วิวดีมากแม่ดูสิจ้าเขียวขจี อู้อู้
รอกาแฟอยู่
เมื่อไหร่กาแฟจะได้ คุ้มค่าแก่การมา ที่ข้างหลังเนี่ย ตอนนี้เป็นหมอกเท่าไหร่นะ หมอกกี่โมงอะหมอกบ่ายโมง ไม่ใช่หมอกค่ะ ไม่ใช่หมอกทุกคน มันคือ PM ค่ะ
เที่ยงเที่ยงบ่าย
มันคือ PM 0.5 0.5 2.5 ชาเขียวมะนาวจ้า
มาดูวิวที่นี่แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนน้ำนะคะช่วย ร้านค้าที่นี่กันนะคะ เหมือนเรามานั่งซื้อวิวนะคะ
นี่ไง ชิมแล้วเด้ เขียวปัด
ระหว่างนั่งทานอยู่ก็มีเอฟเฟกต์ลมเย็นๆพัดมาผมปลิว
เฮ้ย อ่ะลองกิน
ดีเลยค่ะ
มีความมะลิ มันเหมือนชาเขียวมะลิ แต่บอกว่าหวานน้อย ก็อร่อยอยู่นะกลิ่นมันหอม
ระหว่างกินก็คือเรากลัวเศษพลาสติกหลอดปลิวลงไปนะคะ เป็นรถขยะก็เลยช่วยกันเก็บนะคะ มาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมรักษาธรรมชาติกันด้วยนะคะ
ถั่วไม้เจ้า
ล้ำก่อน
อร่อย ฉ่ำๆ ตอนนี้เรากำลังลงมาแล้วค่ะ เราได้สโลแกนอะไรนะ ที่พี่คนนั้นพูดบนรถอะอะไรนะ ถ้าไม่ซ่าลงมาไม่ได้สักอย่างอะขึ้นได้แต่ลงไม่ได้อะ
อ๋อ
แม่กำปองอะ
อ๋อขอบอกว่า อย่าซ่า
อย่าซ่าถ้าใจไม่กล้าพอ
อืม
แนะนำนะคะ ขึ้นรถชาวบ้านขึ้นไปดีกว่าคนละ20 บาทเองขึ้น20ลง20 safe กว่าขับเองนี่ขาสั่น ไปเจอกันต่อไปค่ะบ๊ายบาย